นี่ขนาดถังแรกนะ
ครับ
ชิงอะมีพันธุกรรมมะเร็ง แล้วเรารู้ว่ามะเร็งของชิงอะที่จะเป็นในอนาคตอะคือเป็นที่โพรงจมูก เราเห็นอะไรพลาสติก เต็มไปหมดเลย
อ๋อ
เขาเรียกสไตรีนนะ แล้วอันนี้ถือว่าออกมาได้ประมาณสองกิโลครึ่งนะ
อืม ครับ
ไอชิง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  ลูกจะดูของคนที่เขามาเพื่อปกป้องแม่เขาเป็นมะเร็งทุกส่วนในตัวไหม อันนี้ก็เรียกองค์รวมของไอ้ชิงทั้งหมดเลย ตั้งแต่ไซนัส ตั้งแต่ภูมิแพ้ ตั้งแต่ไขมันในตับ ตั้งแต่น้ำเหลืองไม่ดี ลุกขึ้นมาแล้วกลนเสียงดัง กลนสะบั้นหันแหลก กลนเหมือนกับเรือลอดใต้ท้องคลื่น และทุกวันเลยของชิงเน่าแบบนี้ทุกวัน
เข้ามาแล้วครับ ธัญสมุยนะครับ
บอกเลยครับว่าใครมาที่นี่นะครับ เหมือนมาท่องเที่ยวฮะ ห้องสะอาดที่พักสวยบรรยากาศดี
เอาแล้ว ยังไม่ทันไรครับ พาไปทานยาแล้วครับ ยาสมุนไพรนะครับ เดี๋ยว
ตัววุ้น ที่ทำให้เราทานยาก เอาแค่พอว่ายาแตกพอนะคะ
นี่ นี่นะครับ นี่แม่บ้านครับ ไม่ใช่แม่บ้านนะครับ นี่ครับ กำลังแบบฉีดแอลกอฮอล์อยู่ครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ทั้งหมด ทั้งมวลนะครับ นี่ทีวีดูดิ โอ้โห
นี่มาชมตรงนี้
ดูบรรยากาศด้านนอก คือสุดยอด
ดีมากเลยเราไม่ได้ไปท้าใครด้วยนะ
ดูดิ เรามาเข้าทางนี้ยังได้เลย
ใช่เราไม่ได้ไปท้าใครเรามา
ดิ
ตรงนี้เลย
ว้าว โอเค และที่ที่ทุกคนรอคอยนะครับ สำหรับคลิปนี้ เชื่อว่าทุกคนต้องรอคอยตรงนี้อยู่นะครับ ว่า สำหรับการมาทำ ดีท็อกซ์นะครับ สารพิษนะครับ ก็ สิ่งที่จำเป็นและหลายคนถามเลยก็คือเรื่องของห้องน้ำ นี่ครับ ไปดูกัน นี่ นี่เป็นไง เดี๋ยวเราจะไป เอาหมายกำหนดการก่อนนะครับเราจะได้รู้ว่าเราต้องทำอะไรกี่โมงบ้าง นะครับ มีเรื่องพีคแบบในพีคด้วย ฟังให้ดีนะมีเรื่องพีคในพีคก็คือว่า เมื่อกี้ที่ปุ๋ยเขานั่งเรียนออนไลน์อยู่ ก็เลยเดินไปหาทอฟฟี่ก็คือเมื่อกี้นัดกันไว้ แล้วก็อย่างที่บอกตั้งแต่แรกแล้วว่า อยากจะหวัดดีแม่เขาหน่อยว่าเอ้ยเนี่ยที่คุยไลน์กันอะไรเงี้ย
อ่าจำได้
แกก็นั่งอยู่ก็เลยเดินไปหวัดดีซึ่งพอหวัดดีเสร็จเขาบอก เฮ้ย มานี่ดิ แล้วเขาก็บอกว่าเปิดเสื้อดิ
อืม
หันหลังมา
เป็นก้อนใช่ไหม
เออ บอลพาราดอนอ่ะเขาก็บอกเฮ้ย เขาทุกคนก็งงหมดรู้ได้ไง แล้วแม่เขาก็ทักขึ้นมาบอกว่า เป็นตับแข็ง
อืม
แม่ก็บอกว่าเป็นตับแข็งเราก็งงเราก็สงเราก็บอกเฮ้ย
เพราะเราไม่ได้กินเหล้าอ่ะ
เป็นได้ไงวะ เฮ้ยแม่แม่งงแม่มั่วปะเนี่ยอะไรเงี้ยเราก็คิดแบบนั้น พอเสร็จปุ๊บแม่เขาก็พูดขึ้นมาว่าสวนขึ้นมานะตอนไม่ได้พูดอะไรนะ ก็สวนขึ้นมา บอกว่า ไม่ได้ดื่มหรอกคนเนี้ยพักผ่อนน้อยกระดูกสันหลังคดด้วยกระดูกทรงไม่โอเคเลยอ่ะ
ใช่ส่งโค้ด
แล้วก็ขาเขอเหมือนกันหมดแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยกินนมวัวไม่ได้เขาบอกให้เลิกไปเลยเนื้องัวเนี่ยต้องเลิกกินเด็ดขาดแบบล้านเปอร์เซ็นต์อ่ะ เขาบอกว่าเป็นภูมิแพ้แบบ แบบไม่ปกติอ่ะ คือแบบ เป็นแบบหนักอ่ะ
อืม
คือเป็นหนักแน่นอนคนนี้แบบภูมิแพ้ต้องเป็นหนักอยู่แล้วคือคือก็เป็นนั่นแหละแต่เราก็ไม่รู้ว่าเป็นหนักแค่ไหนนะ หลังจากที่เขาเปิดเสื้อแล้วเขาถามว่าอยู่กี่วันมันก็บอกว่า
ห้าวัน
คลีนสองวันน่ะวันที่สามมันถึงจะเริ่ม
เริ่มระบายออก
เออถึงเริ่มระบายออกเขาบอกงั้นกลับพรุ่งนี้เลย ไม่มีประโยชน์
อืม
เขาบอกกลับพรุ่งนี้เลยไม่มีประโยชน์ แต่ถ้าอยู่ถึงวันอาทิตย์ได้ไหมอะไรเงี้ยเราก็บอกเออ
อืมก็ได้นี่
บอกก็ได้ครับบอกเอองั้นก็อยู่ถึงวันอาทิตย์เพราะว่าแล้วเขาบอกคอยดูนะแบบ มันจะดำแบบ ถังจะดำแบบโคตรดำแล้วยาที่เขาบอกว่าให้กินน่ะ
อืม
ที่เขาให้เรามาสองถุงอ่ะเขาบอกเอายาเอายาของเธอคืนมาพรุ่งนี้ส่วนล้างเสร็จปุ๊บกินน้ำมันเลย
อืม
สามเวลา พีคไม่พีค เดี๋ยว เช้านี้นะครับเป็นเวลาตีห้าครึ่งแล้วนะครับมาสวนล้างวันนี้เป็นวันแรกสวนล้างก็ทิ้งชักโครกเลย ห้องน้ำก็ สะอาดนะครับผมว่า สะอาดมากๆโอเคไม่เคยทำเหมือนกันเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวลองดูนะครับ แต่เขาก็สอนแบบเคลียร์มาก เดี๋ยวลองดูครับ ชัดเจน พอกหน้าแช่เท้านะครับทานชานะครับ โอเคเทคนิคนะครับ อ่าลง ส้นก่อนนะครับ ลงพร้อมกันไม่ไหว เปลี่ยนนะครับ เราจะไปกินน้ำมันแก้วแรกกันแล้วนะครับเพราะว่าแม่เขาพลาสให้ครูชิงก่อนนะครับเพราะว่าเขาบอกว่า ไก่จะตายแล้วเนี่ย ตกใจ
ดูพี่ก็ไม่โอเคอะ
โอเคครับน้ำมันแก้วแรกไปเรียบร้อยนะฮะก็ ก็มีความเลี่ยนนิดๆแต่ถ้าถามผมผมว่ามันอร่อยดีตรงและหลังจากเรากินน้ำมันแล้วนะครับ ต่อจากนี้ไปนะครับ การถ่ายเราจะไม่ลงโถส้วมอีกแล้วนะครับเราจะต้อง ลงถังครับ เพื่อไปตรวจเช็ค ตอนเช้านะครับกับแม่กอบนะครับ ก็เดี๋ยวดูกัน
ไปแล้วมันไม่ย่อยแล้วใช่ไหมมันอืดมันอืดมันอืดเพราะหนูมีนิ่วในถุงน้ำดีเต็มเลยเพราะหนูเป็นคนที่กินของทอดเยอะ กินของทอดบ่อยในเด็กนะไม่ใช่ตอนนี้เพราะตอนนี้พอหนูรู้ว่ากินแล้วมันไม่ย่อยหนูก็เริ่มไม่กินมันแต่ยังไงอ่ะมันก็เอาออกไม่ได้
อืม
ถึงไม่กินมันมันก็ยังอืดอยู่ดีแต่มันไม่อืดเยอะเหมือนเดิมเพราะว่ามันไม่ได้เอาตัวนี้ออกมาจากตัวหนูนี่คือนิ่วในถุงน้ำดีเล็กๆมันยังไม่ถึงขนาดที่ต้องตัดถุงน้ำดีทิ้ง
อืม
นะหนูแม่ก็เลยถามต่อว่า ตอนสาวๆกินเหล้าไหม
กินค่ะ
เออ มันมาจากตัวนี้ ตัวนี้คือ นิ่วที่เกิดอยู่ในถุงน้ำดีไม่ใช่ในตับนะ
อืม
ที่มันมันมันเกลี้ยงแข็งอย่างเงี้ยเนื่องจากว่าจากเหล้า
ค่ะ
นอนดึกกินเหล้า
ดื่มใช่ค่ะ
อ่า นั่นคือกรรมเขาเรียกการกระทำถูกไหม
ใช่
อ่าถ้าเรารู้อย่างนี้ปั๊บเราก็ต้องหยุดถูกไหมลูก
ค่ะตอนนี้หยุดมาได้นานแล้วค่ะ
ได้นานแล้วใช่ไหมแต่ว่าหยุดเสร็จแล้วไม่ได้ไม่ได้ได้เปลี่ยนตับไม่ได้เปลี่ยนถุงน้ำดีมันก็เลยเจอ
ใช่ค่ะ ใช่
เนาะ
ใช่ค่ะ
เออเนี่ยแค่ถังแรกก็เจอแล้ว
ชิงจ๋า
อ่าเมื่อกี้ที่เดินมาปั๊บเนี่ยเดินรถจอดตรงโน้นแล้วก็เดินมา
จ้า จ้า
แล้วก็มาดูว่าไอ้ของคนเนี้ยชื่ออะไร
จ้า
ชื่อชิงนี่คือถังแรกถูกไหม
จ้า
นี่ขนาดถังแรกนะ
ครับ
ชิงมาหาแม่กี่วัน
ตอนแรก
แล้วมาได้กี่วัน
ตอนแรกมาได้สี่วัน
กะจะมา อ่าแต่ตอนนี้จะขอเลื่อนไปเป็นแปดวันชิงอยู่ได้ไหม ได้เจ็ดวัน เราเห็นถังนี้เลยอ่ะเป็นถังแรก
ครับ
แล้วก็เราเห็นปั๊บเนี่ยเรารู้ว่าชิงอ่ะมีพันธุกรรมมะเร็ง แล้วเรารู้ว่ามะเร็งของชิงอ่ะที่จะเป็นในอนาคตอ่ะคือเป็นที่โพรงจมูก นะไม่ได้เปิดถังด้วยนะถามเด็กคนนี้เลยเดินมาแล้วก็วิ่งไปหาว่าชิงคือคนไหน
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้ววันแรกที่เจอมาเจอชิงแม่เจอชิงแล้วแม่ขอดูข้างหลังถูกไหม
ใช่ครับ แม่
เอามาเอามาเอามาวันนี้คือชิงเธอรู้ไหมว่าทำไมเจอเจอหนูแล้วแม่ แม่ก็ไม่รู้ว่าหนูชื่ออะไรหรอกเนาะแล้วแม่ก็เรียกหนูมา
ครับ ครับ
แล้วแม่ก็รู้ว่าเป็นอย่างนี้พอเดินมานี่ของใครวะของชิงก็รู้อีกหนูเป็นคนชวนเขามา
ครับ ครับ
ใช่ปะอ่าแล้วในบ้านหนูอะไม่มีสักคนใดที่มาที่นี่ทีถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมเออแล้วฉิงเคยรู้สึกเหมือนกับว่าน้อยเนื้อต่ำใจตัวเองไหมว่าทำไมว่ากูเกิดมาเป็นลูกพ่อกับแม่เนี่ยทำไมต้องเป็นกูทุกเรื่องเลยวะที่จะต้องที่จะต้องดูพวกมึงอะ
ครับ ไม่ไม่เคยครับครับ
ไม่น้อยใช่ไหมแต่ว่าให้แบบนั้นใช่ไหมแต่มันก็ว่าหนูเป็นคนอย่างนั้นไงหนูถึงได้เจอแม่แล้วแม่เรียกหนูเข้ามา
ใช่ครับ อืม
เออแล้วพอแม่มาดูถังปั๊บแม่ถึงได้เจอถังหนูอะ
ครับ
เออบุญอันนั้นแหละที่หนูเกิดมาแล้วหนูให้ให้ในครอบครัวและอยู่กับกลุ่มเพื่อนน่ะหนูจะใจใหญ่มากเลย ในกลุ่มเพื่อนทั้งหมดในกลุ่มเลยนะในกลุ่มที่หนูสนิทเลยนะ
ครับ
หนูจะเป็นคนแบบเพื่อนไม่มีเอาไปเถอะถึงกูไม่มีกูก็ให้อ่ะนั่นแหละคือหนู
ครับ
การที่หนูให้แบบนี้แหละมันจะทำให้หนูหายจากโรคที่หนูจะต้องเป็นพันธุกรรมของหนูอยู่
ครับ
แต่หนูต้องทำตามที่ แม่บอกและแม่แม่แม่พูดที่หนูต้องเข้าใจแหละถ้าไม่หนูมาหาแม่แค่สี่รอบ
ครับ ครับ
สี่รอบเท่านั้นเองทุกสามเดือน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 
ครับ
ชิงหาโอกาสมาแต่ได้ได้มากกว่านั้นก็ดี
ครับ
อ่ะแต่ชิงจะต้องกินหนึ่งนะ น้ำไม่ได้วันละสามลิตรอัดไว้เลยนะนี่คือบอกชิงเลยนะ
ครับ
น้ำได้วันละสามลิตรยาส้มวันละหกสิบซีซี
ครับ ครับ
เช้าเที่ยงเย็นสามแก้วของหลวงปู่ฟั่น
ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่กินยาส้มหลวงปู่ฟั่นได้หนึ่งก็ต้องไม่กินเนื้อสัตว์ใหญ่
ครับ
ต้องเลิก
ครับ
ไม่กินเหล้า
ครับ อันนี้ไม่ไม่มีปัญหาครับ
ต้องถือศีลเอ่อข้อที่สำคัญที่สุดอะต้องรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
โหอันนี้ไม่มีปัญหาหนักเลยครับ
ได้นะอ่ะดู
ครับ
ดูของจริงข้างในเนี่ยถ้าสมมติว่าเราไม่เราไม่ใส่ถังลงมาเนี่ยเราเปิดมาเหมือนคนทั่วๆไปถูกไหม
ครับ
เออแม่ไม่ได้เปิดเลยนะเดินมาถึงปั๊บเนี่ยก็บอกพี่แก้วนี่ใครชื่อชิงนี่ของใคร นะเพราะอะไรเพราะว่าผ่านมาปั๊บมันเหมือนดวงจิตดวงหนึ่งอะ
ครับ
เออมันสื่อกันพอมันรวมกันปั๊บมันเป็นสีดำลูกเห็นยัง
เห็นแล้วครับ
นี่หนึ่งมาจากการหนูนอนดึกด้วย
ครับ
เพราะนั้นมันมีทั้งทีวีมีทั้งโทรศัพท์อยู่ในห้องด้วย
ครับ
ทีวีมันถอดออกไม่ได้หรอกลูกแต่โทรศัพท์หลังจากสี่ทุ่มแล้ว
ครับ
เพียงมันทิ้งไปเลย
ครับ
นะ อ่าดูนะจุดดำๆเนี้ย ลูกดูนะนิ้วหนูมันเป็นสีดำเสร็จแล้ว
ครับ
อันนี้เรากวาดมาจากตับก่อนเลยนะพอลงไปข้างล่างมันก็จะมีสีดำหมดเลยนะ
ครับ
ที่บ้านมีไมโครเวฟเหรอลูกดูนะข้างล่างอ่ะพอเราเปลี่ยนข้างล่างปั๊บเนี่ยเราเห็นอะไรพลาสติก เต็มไปหมดเลย
อ๋อ
เขาเรียกสไตรีนนะแล้วมันไปอยู่ที่ไหนมันไปอยู่ที่ไตแล้วอะลูก ดูดิมันเป็นแผ่นหมดแล้ว
อืม
อันนี้ถือว่าออกมาได้ประมาณสองกิโลครึ่งนะ
ครับ
แต่เมื่อคืนหนูก็หลับสนิทไม่ได้รู้สึกอะไรเลยถูกไหม
ก็หลับครับ แต่ว่ามีความแบบเฮ้ยจะลุกเข้าห้องน้ำเปล่าวะอะไรเงี้ยแต่ว่า
เออเออกังวลตอนนั้นใช่ไหมหนูไม่ต้องกังวลมัน
ใช่ครับ
นะหนูหลับหนูหลับไปเลยเพราะว่ายิ่งหนูหลับสนิทเท่าไหร่พิษมันจะออกมาเยอะเท่านั้น
ครับ
ดีใจไหม
ดีใจครับ
แม่ก็ดีใจได้เจอเธอ
ขอบคุณครับ
ชิงได้หยิบของเธอมาด้วยดิ
นี่จ้ะ
เห็นไหมชิง
จ้ะ
เห็นยัง
เห็นแล้วครับ
ว่ามันเป็นแชมเปี้ยนทุกวันเลย
<laughs>
ลูกถึงเมื่อตอนที่ลูกทำงานผับทำงานบาร์ ลูกกินเหล้าได้ไหม
จริงค่ะ
อันนี้น้ำเหล้าทั้งถังเลย
โอ้โห
แล้วเมื่อคืนรู้สึกมันก็ร้อนตรงคอไหม
นิดลื่นๆค่ะ
อ่าเหล้ามันขึ้น
อือหือ
ไอ้ชิงเอ้ย
ที่เขา
จะรอดไม่รอดวะ
โอ้โห นี่เป็นคนไม่กินนะเนี่ย
ไอ้ไอ้ชิงอ่ะมันไม่ได้กินเหล้าแต่ไอ้ชิงอ่ะมันนอนดึกแล้วมันกินก่อนนอนกินก่อนนอนเนี่ยอันตรายกว่าที่เธอกินเหล้าอีก
โอ้
เลิกพฤติกรรมนี้นะเพราะว่าตอนนี้มันมีปัญหาคือไซนัส
ครับผม
ภูมิแพ้ที่โพรงจมูกอ่ะ น้ำมูกมันจะไหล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 เมื่อคืนน้ำมูกไหลปะ
ใช่ครับ มีครับ
เอออันเนี้ยมันออกมาจากไซนัสกับไมเกรน
อืม
เออ
ไม่กิน
ก็มีไมเกรนไมเกรน
ไม่ มีไม่กิน
อันนี้ออกอะตั้งแต่เมื่อวานจนถึงตอนเนี้ยไมเกรนมันหายเลยนะ
อืม
ไมเกรนที่เองเป็นมันนานมากอะ มันหายเลยนะหายแบบหายแบบความรู้สึกเฮ้ยมันหายได้ยังไงวะ เนี่ยลูกดูดิ
อืม
อยู่เนี้ยแล้วมันอยู่ใต้ชั้นสมองด้วยแล้วมันมีนิ่วที่มันมาจากในถุงน้ำดีด้วย เธอดูเดี๋ยวเลยถ้าเมื่อเธอไม่ได้ออกอีกสักเดือนหนึ่งเนี่ยเธอไม่ได้มาเนี่ยเธอก็จะปวดท้องเหมือนแล้วก็จะไปผ่าตัดนิ่วในถุงน้ำดีเธอเข้าใจปะเพราะฉะนั้นเธอจะเป็นคนที่เจ็บสันหลังเส้นกลางอะ มาตลอด
อืมใช่ครับ
แล้วกินแล้วมันไม่ย่อย
ครับ
เข้าใจปะ
เข้าใจครับ
เนี่ยมันออกมาอย่างนี้ เธอฉันนัดเธออีกสี่สิบห้าวัน เธอมาได้ปะล่ะ
ได้ครับได้ครับ
แล้วแล้วก่อนจะกลับหนึ่งวันน่ะต้องมาบอกแม่และจำให้ได้ว่าแม่กินอะไร
ครับ
เข้าใจนะ
ครับ
อุ้ยรู้สึกยังมีแรงอยู่นะหรือว่ามันยัง มันรู้สึกมันมันอืดผอมมันไม่สบายตัวยังมีอยู่นั่นนะเพราะหนูมีกรดไหลย้อนไง
มีมีนิดหน่อยค่ะ
เออกรดไหลย้อนตอนนี้เดี๋ยวหนูก็จะดีขึ้นนะคะทางนี้ดีขึ้นไอ้ชิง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  ชิงดูสิ ลูกจะดูของคนที่เขามาเพื่อปกป้องไม่ให้เขาเป็นมะเร็งทุกส่วนในตัวไหม อันนี้ก็เรียกองค์รวมของไอ้ชิงทั้งหมดเลยตั้งแต่ไซนัสตั้งแต่ภูมิแพ้ตั้งแต่ไขมันในตับตั้งแต่น้ำเหลืองไม่ดีตั้งแต่ลุกขึ้นมาแล้วกลนเสียงดัง กลนสะบั้นหันแหลกกลนเหมือนกับเรือลอดใต้ท้องคลื่นวันนี้ชิงนอนกลนน้อยลงใช่ไหมตั้งแต่ถังเมื่อวานออกถูกไหมลูกพอนอนกลนน้อยลงนั่นคืออากาศอะไรมันฟลัดโฟลแล้วในตัวมันได้ออกซิเจนขึ้นมาแล้ววันคืนนี้ชิงมันจะกลนน้อยลงกว่าเดิมอีก แล้วชิงเธอจะมาหาแม่กอบได้อีกในภายในหนึ่งเดือนสี่สิบห้าวันเธอมาได้ไหม
ได้ครับ
ได้แล้วก่อนจะกลับหนึ่งวัน เราต้องเจอกันก่อนไม่ใช่กลับแล้วมาบอกว่าหนูกลับวันนี้นะหนูต้องได้อะไรไปบ้างไม่ได้นะไม่ได้นะไม่ได้นะ นะเพราะว่าไม่มีเวลาขนาดนั้นเมื่อวานต้องขอบคุณพวกพี่หมวยที่พวกหนูที่ช่วยกันเพราะมันต้องแพ็คมันต้องอะไรเงี้ยแล้วมันจำเป็นจะต้องใช้ จริงดูนี่นะดูว่ามันใหญ่ขนาดนี้คุณดูนะว่าของเด็กคนนี้ อ่าดูได้เลยอ่าดูดู
โอ้โห
ดูได้เลยว่าเราต้องการดูแลคนรุ่นนี้ไม่ใช่ดูคนรุ่นแก่ๆที่มาหาเราแล้วเนาะเพราะว่ารุ่นที่แบบว่าป่วยแล้วเหมือนเหมือนพี่หมวยอย่างเงี้ยจะมาบอกว่าโอ๊ยแล้วมันจะหายไหมมันดีกว่าที่ไปไปไปหาหมอแต่หนูไม่ได้บอกว่ากับหมอจะต้องทิ้งกันไปเลยถ้าบางคนเป็นแบบนี้แต่ถ้าเด็กรุ่นแบบเนี้ยหนูบอกให้ตัดหมอแผนปัจจุบันออกไปเลยแต่อย่างพวกพี่หมวยอย่างเงี้ยยังไงอ่ะมันก็ต้องใช้หมอแผนปัจจุบันด้วย ถูกไหมคะเพราะว่าเซลล์เราอ่ะมันต้องฟื้นฟูไปสองฝ่ายแล้วตอนนี้มันต้องช่วยกันแล้วมันต้องร่วมกันแต่ถ้าเด็กพวกนี้หนูบอกว่าไม่ต้องพึ่งหมอเลยตลอดชีวิตอ่ะมาดูได้เลยว่ามันดำขนาดนี้ อ่ะดำขนาดนี้ในตัวเราเนี่ยเขาเรียกว่าอสุภะ ทั้งส่วนเลยนอนดึกกินดึก นะนี่คือชีวิตนอนดึกกินดึกกินปิ้งย่างกินทุกอย่างแล้วพอกินกินอิ่มแล้วกูนอนสบายแล้วทุกวันเลยของชิงเน่าแบบนี้ทุกวัน
ปุ๋ยค่ะ
เฮ้ยค่ะ ไปกับวันนี้ใช่ไหมเธอไปทำให้ได้นะเว้ย
ใช่ ค่ะ
ทำทำให้พ่อให้ได้นะสงสารพ่อเนาะเธอทำได้เหรอปุ้ยมาดูนี่ ปุ้ยเห็นยังเธอน่ะตัวผอมนิดเดียวอ่ะเธอรู้แล้วว่าเธอเจ็บข้อแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวละ
ข้อนิ้วอ่ะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออเธอดูเธอแค่อีกสิบสองสิบสามปีเนี่ยเธอจะรู้เลยว่าข้อเธอมันอย่างเงี้ย
อุ้ย
อ่าใช่นี่จะจะดีขึ้นค่ะตอนแรกคือจะลา
บ่นอ่อนมานานแล้วครับ
อืม
เพราะมันแห้งไง
แล้วเมื่อ คืนนี้หาย
นะไขมันมันแห้งไอ้
อืม
ข้อแบบนี้กับข้อหัวเข่าคนละไขมันนะพ่อ นึกออกปะ
ค่ะ
เออมันหัดไปกินน้ำให้ให้ดีดีนะแม่เธอเป็นคนออกกำลังกาย
ไม่เยอะ ใช่ค่ะ
ถ้าเธอไม่ใช่เด็กออกกำลังกายอ่ะป่านนี้เธอไปนานแล้ว
อืม
แล้วก็กินน้ำแต่อย่าไปออกกำลังกายตอนเช้านะลูกนะ ห้ามไปวิ่งตอนเช้าจำไว้นะ
อืม อืม
นั่นคือทำร้ายตับ
อืม
อืม
ตอนเช้าก็เรียกต้องเดินลูก
อืม อ๋อโอเค
เข้าใจนะเขาไม่
ค่ะแล้วพวกโยคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่
โยคะเล่นได้ไงเช้าถึงเที่ยงคืนแหละเออ
อ๋อ โอเค ค่ะ
เอาแล้ว
ชิง
เอาแล้ว
อีชิง
แล้ว
อีชิง
แล้ว
อีชิง
แล้ว
อีชิง เอาชิงเอาเอาชิงเอาเอาชิง
เอาแล้ว
เอาชิงเอา
บอกแล้วถ้าไม่โดนดุก็
เอาชิงเอาชิงชิงชิงดูนี่ชิงดูเป็นพลาสติกอันนี้ที่มันเป็นคนอื่นที่มันชิ้นใหญ่ๆใช่ไหม
โดนชมอ่ะ ครับ ครับ ครับ
อันนี้มาจากไต
ครับ
นี่ไหมเธอเธอเป็นผู้ชายนอนกลางวัน ทำงานกลางคืนมาก่อนใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อ่ะทำไมถึงแม่ถึงรู้ว่าเป็นไงเพราะมันมีพลาสติกแบบนี้นั่นคือกินแล้วนอน
อืม อืม นอนบนรถด้วยบางที
เออกลางวันมันหลับกลางคืนมันกิน อยู่ประมาณสามสี่ปีอ่ะ
ไม่ครับแม่สิบกว่าปีอะ
เออเอาไปเอากลับบ้านไปด้วยไว้บนรถตู้เธอน่ะ
ขอบคุณครับ
พี่จ๋า
โอเคนะครับนี่คืออาหารวันออกนะครับมีบุฟเฟ่ครับนี่ โจ๊ก อ่อนๆนะครับผัดผักบุ้งนะครับ ผัดวุ้นเส้นข้าวผัด อันนี้น่าทานมากที่สุดนี่ ผัดไทยขนมจีน อืม